สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ไปช่วงกับข้าวสวนคือเก่าละจ้ะ จะตัดผักล่อลูกค้าเนาะเบิ่งแหน่ผักในสวนประชน งามขึ้นแล้วจ้า ผักอีตูผักนางรัก ผักอันกวางตุ้ง ผักกาดขมก็มีได้จ้ะ เออผักขมจ้ะ ผักขมไทยจ้ะ ผักขมไทย ผักขมไทยจ้ะ เดี๋ยวไปตัดอัน ผักอีตูกับประชนเลยจ้า ผักอีตูก็งามงามพี่น้อง จ้ะ อันนี้ที่พี่น้องเห็นเมื่อก่อนเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ประชนปลูกผักกาดขาว บัดนี้ประชนมาถอนออกจ้ะ นี่จ้ะ ผักบุ้งก็ขึ้นงามจ้ะ พอตัดแล้วจ้า อันนี้ผักบุ้งจ้ะ พูนผักกาดประชนก็อยู่ข้างใน มองจิตัดเนาะ จ้ะ ประชนถอนออกให้ผักบุ้งใหญ่จ้ะ จะได้บ่เสียการปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ผักกำลังงามเนาะพี่น้อง กะเพราด้วยจ้ะ กะเพราจ้ะนี่ สามแปลงนี่กะเพราจ้านี่ ทางพุ่นก็เป็นนางรักจ้ะ อันนี้ปลูกผักอันออร์แกนิกเด้อจ้า ออร์แกนิก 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 จ้ะ ออร์แกนิก มะเขือเทศก็มีคือกันนะจ้านี่ มันหน่วยหลายอยู่แต่ว่าใบมันปกเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่จ้ะ อันนี้ก็หน่วยดกอยู่นี่ ตะไคร้กำพร้าไปช่วงกันงามขึ้น ผักแพรว ผักแพรวของป้าชลเองนะมันตายหมดพี่น้องเอามาปลูกใหม่จ้ะ ให้เพื่อนเอามาให้เอามาปลูกใหม่ผักแพรว กำลังเขียวขึ้น นี่จ้ะอันนี้ก็ดกดกแต่ละกระถางกันยังดกดกอยู่พี่น้องอันนี้ มันเป็นมะเขือเทศพุ่มจ้ะนี่ มะเขือเทศหอยๆนะจ้ะเนี่ยเพื่อนเอามาให้ปลูกเนาะ สามกระถาง อันนี้ก็เป็นอันโหระพาเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังงามเบิ่งป้าชลหดน้ำแล้วมันเอ็นลง มันอ่อนหลายนะจ๊ะนะจ๊ะ มันอ่อนหลายมันเอ็นลงทับกัน นะจ๊ะ เอาเม็ดลงสองเถื่อมันก็เลยใหญ่บ่ทันกันต้นใดใหญ่ก็ใหญ่นะจ๊ะ โหระพา โหระพาใบเขาจะเอ่อ ออกใสๆมนๆแต่ว่า นางรักนี่ออกเขียวปิดเลยจ้ะ กับกะเพรา กะเพรานี่เขียวสวยเลยจ้ะ จ้ะกับนางรัก นางรักก็เขียวสวย ออกมนนิดนึงแต่ว่าเราสิบ่มนซ้ำใหม่ โหระพา เริ่มตัดผักและจ้าเริ่มตัดนางรักแล้ว เบิ่งเด้อเพิ่นจะงามงามเด้อพี่น้อง นี่จ้ะงามงามหอมหอมตัดไปน้ำกับหอมไปน้ำ นี่จ้ะ ตัดไปกับหอมไปเนาะพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นเนาะ กินกับข้าวปุ้นหอมหอม แกงอ่อม นั่งบ่ได้จะนั่งอัน นั่งกับเบียดมาทางนี้จะต้องพื้อออก <laughs> พีออก ตัดเอาต้นมันแข็งแรงนะจ๊ะ เริ่มตัดเริ่มมัน ได้ให้พี่ให้น้องได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย อาทิตย์ก่อนนั่นก็ยังไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะว่าหม่องนี้ป้าชลปลูกอีหยังแน่เนาะ ป้าชลปลูกอัน ผักกาดเขียวเด้อจ้ะ ไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่ง อาทิตย์ก่อน อาทิตย์นี้มาอันนั้นน่ะ มาตัดอันนางรักจ้ะบาดนี้นางรักได้โตเต็มที่แล้วเนาะ ตอนนั้นนางรักก็เห็นต้นน้อยๆอยู่ ตอนนี้นางรักก็โตเต็มที่แล้ว หอม หอม ตัดไปก็หอมไปพี่น้อง จักหน่อยนี่ก็สิได้เอาอัน นมจีนมานั่งกินอันอยู่ในป่านั่นโหระพาอยู่นี่ <laughs> ป่าอันผักอันนางรักอยู่หอมคักหอมแน่ ป้าชลจะตัดเอาอันกิ่งข้างล่างไว้เด้อจ้ะ เพื่อเขาจะได้แตกเนาะ เพื่อเขาจะได้อันแตกแล้วก็ งามขึ้นกว่าเก่า ถ้าตัดแบบนี้มันก็จะได้มีอันนั้นนางรักตัดไปเรื่อยๆจ้ะ ตัดไปฮอดพุ่นละ สองเดือนสามเดือนพุ่นละจ้ะ กว่าจะเข้าหน้าหนาวเนาะ หน้าร้อนก็กินนั่นผัก อันนี้ไปก่อนเนี่ย มีอันให้กินก็กินไปก่อนเนาะพี่น้องนี่ อยู่อังกฤษจังสิล่ะจ้าชีวิต ชีวิตชีวิตอยากกินอะไรก็ปลูก ปลูกเยอะก็แบ่งปัน เบิ่งบ่งเพิ่นมาลงอยู่เด้อจ้ะ อย่าว่าบ่มีบ่งเด้อจ้ะมีอยู่จ้านั่นตัวเขียวๆนี่ซะล่ะ ซะล่ะตัวเขียวๆเห็นอยู่แบบๆหล่นไปทางไหนล่ะ ลางคนเพิ่นย่านนั่นบ่งเพิ่นก็บ่กล้าอั่น กินกล้าอยากนำป้าชลนะจ้ะป้าชลปลูกออร์แกนิกบางคนก็ว่า มีบ่งกินตัวปลอดภัย <laughs> ป้าชลบ่ได้ฉีดยาจ้ะมันก็มีงามมีหยังแน่จ้ะ เบิ่งแน่ตัวบ่งนี่เขียวๆนี่มันมากิน หาพอแล้วพี่น้องนี่ ไตอยู่น้ำมือป้าชลนี่ ผู้ใดปลูกผักหนึ่งกันถ้าย่านบ่งนี่บ่ได้กินเด้อพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ ไตนิบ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 อยู่นี่ ตั้งเตือป้าชลก็มาจับออกจ้ะมาจับออกแบบนี้ละจ้ะ ตัวบุ้งผู้ใดย่านบุ้งกับปลูกผักบ่ได้เด้อพี่น้องป้าชลก็เริ่มตัดอันนั่งรักแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นได้ขึ้นใหม่ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะจ๊ะเนาะนี่เป็นอัน ชีวิตต่างแดนเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ จั่งซี้ล่ะจ้ะ ปลูกผักอัปเดตมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะจ๊ะ เพื่อมีประโยชน์นะจ๊ะเนาะ เพื่อมีประโยชน์ให้ได้หลายคนนะจ๊ะ ผู้ใดที่อันมักปลูกนะจ๊ะเนาะ จ้ะ กำลังเขียวสวยจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ปีนี้ป้าชลปลูกอัน บวบฝรั่งไว้ข้างในเนาะจ้ะเบิ่งแหน่ ก็เริ่มหน่วยเริ่มดอกแล้วจ้ะ ปลูกไว้สามต้นก็พอแล้วจ้ะนี่ ป้าชลปลูกบ่หลายเนาะสามต้นแล้ว สามต้นไว้ถ้ากินเจ้าของ สามต้นนี่ก็ เหลือกินแล้วพี่น้องเพิ่นสิดกอยู่ดอกป้าชลปลูกไว้ข้างในนะจ๊ะ มีมะละกอกำพร้าต้นหนึ่งจ้ะเนี่ยป้าชลปลูกไว้ ปีกายนี่ก็เพิ่นก็งามคักงามแน่อยู่ดอกพี่น้อง มันบ่ได้กินหน่วยเนาะบ่ทันหนาวป้าชลก็เลยจงไว้ถ้าเบิ่งจ้ะ บ่แน่นะนี่อาจจะได้กิน กะเพรานี่เขียวสวยเลยจ้ะ จ้ะกับนางหลัก นางหลักก็เขียวสวย ออกมนนิดนึงแต่ว่าเราสิบ่มนซ้ำไอ้ โหระพา อันนี้ก็ กวางตุ้ง ปลูกปนกันจ้ะเนี่ย ปลูกปนกันกับผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งก็ใหญ่พ่อถอนแล้วจ้ะพ่อตัดแล้วเนาะนี่ นี่จ้ะ นี่ด้วยค่ะ ใหญ่งามจ้ะ เดี๋ยวป้าชลจะเอาอันกวางตุ้งออกให้เบิดเลยจ้ะ อันนี้ปลูกผักอันออร์แกนิกเด้อจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่ สะออนจ้ะเบิ่ง เบิ่งต้นเพิ่น งามคักงามแน่ อันนี้กวางตุ้งนะจ้ะ อ๋อออร์แกนิกจ้ะว่าแม่นอินทรีย์อินทรีย์ก็ออร์แกนิกบางครั้งป้าชลก็สับสนนะจ๊ะเนาะ <coughs> ป้าชลปลูกกันปลอดสารพิษจ้ะ อันนี้ตัดอันล่ออัน เพื่อนจะมาเอาเนาะจ้ะ เพื่อนลูกค้าจังว่าล่ะจ้ะ ก็งามจ้ะ งามคักงามแน่ จ้ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งจ้ะ อัน กะเพรานางรักป้าชลก็จะใส่แบบนี้เลยจ้ะ ใส่ถุงแบบนี้เลย ใส่มันฮ้อนนะจ๊ะ อันเก็บแล้วก็ใส่ถุงพร้อมนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใส่ถุงพร้อมไปเลย แล้วก็อัน อันผักอันใดก็สร้างนะจ๊ะป้าชลจะทยอยใส่ถุงแล้วก็สิใส่ถุงใหญ่ไว้นะจ๊ะ ใส่ถุงใหญ่ตัวนี้ไว้เนาะ ใส่ใส่ถุงไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นจะ จะได้ผักสดๆมันจะบ่ได้เหี่ยวนะจ๊ะ มันจะบ่ได้เหี่ยวบ่ได้ช้ำนะจ๊ะ ป้าชลก็จะตัดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ตัดไปเรื่อยๆจ้ะ ชีวิตชาวสวนเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินได้อยากน้ำมันสวนน้ำฟาร์มน้ำอันจังซี่ล่ะจ้ะ ป้าชลก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เมื่อยก็นั่ง ขยันก็เฮ็ดจ้ะ อันนี้อันต้นหนึ่งนี่ เบิ่งไง แม่นจะสองขีดเป็นต้นหนึ่ง แต่ว่าก็ใส่ให้เพิ่นเต็มถุงเลยพี่น้อง ป้าชลบ่ จำกัดเนาะจ้ะ มันหลายก็ แจกให้เพิ่นไปกินน้ำเนาะจ้ะ บ่จำเป็นเนาะว่าสิขายซ้ำนั่นซ้ำนี่นะจ๊ะเนาะ ซื้อๆป้าชลก็หายเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาเองขายถึกๆจ้ะ ทั้งขายทั้งกินทั้งแบ่งปันนะจ๊ะ แต่ว่าผักป้าชลก็จะมีบ่งมีหยังแน่ป้าชลบ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะ ออร์แกนิกค่ะ เต็มถุงพุ่นละ ห้าปอนด์ <laughs> ป้าชลเฮ็ดถุงละห้าปอนด์จ้ะ พุ่นนะ เพียงเอิกป้าชล ขึ้นมาพี่ เป็นงามหลาย ใส่ให้มันได้สองถุงเนาะพี่น้องใส่หลายๆ ใส่เยอะๆ จะได้เอาไปต้มเอาไปยำเอาไปแกงเดี๋ยวมันก็ยุบลง ใส่ถุงไว้ ใบเขาจะได้ไม่เหี่ยวแล้วก็เราก็จะเอาไปไว้ที่ร่มๆเนาะ
เนี่ยมึงเดินนานไปแล้วนี่ มันเป็นไอ้เตาอบอีหลีเด้
โอ้ยจะเป็นลม นี่กับข้าวแดง
พวกเฮ็ดงานไอ้พวกเฮ็ดงานไอ้เกษตรอยุพักอยู่อิสราเอลเขาคุยได้เลยไหม
ป้าดนี่แม่ ต้นไหม
ป้าสะอ่อนอีหลีเด้อ
อืม กวางตุ้งไปรด
สะอ่อนแห้ง โอแอร์บรีส
อะไรเตอร์พี่เซนเตอร์สวนผัก
หลบผัก
ขโมยผักเหรอคะ
หลบผักขโมยผักค่ะ
แม่ค่อยๆเด็ด
ให้บักแตงมันจะได้ขึ้นล่ะ
ดื่มด่ำแน่อย่าเอาเร็วหลายดื่มด่ำส้มสูงกว่าดิ
เอา
เออ
ดื่มด่ำความสุข
ป้า ด
อันอวบอวบเนาะ
ป๊าดติโทพี่ซุน
ป้าขนาดมันย่ามันยังอ่อนแหม
เออมันอ่อนอยู่
ข้าวหนาก็มาเป็นพนักงานจำเป็นที่ล่ะ
แม่บอบอยมาเอาผัวแถวนี้แหละมาถอนผัก
เออ
รับจ้างถอนผักเศร้าเห็ดงาน
อู้ต้นมะกรูดต้นนี้
อันระวังเคี้ยวบักแตงข่อยได้อล่ะให้บักแตงมันจะได้ขึ้นน่ะมันกำลังดอกเห็นบ่น่ะ
อีศูนย์สิไล่กันหนี้ สิไล่กันหนี้ก็ย้อนเขี้ยวบักแตงนี่แหละวะติ
บ่แม่นเฮ็ดให้บักแตงเราตายดิให้มันยั่งเด้อ
ป๊าดพี่ซุน
ฮะ
มันเสียดายมันเนี่ย
งามอีหลีเนาะ
ถอนออกหมดเลยล่ะ
งามอีหลีเอามาให้ถึงข้างนอกกัน
ถอนออกหมดเลย
Sorry.
โอ้โอ้งามอีหลีเนาะกุหลาบ
พรีเซนเตอร์มีแต่ผู้งามๆ กองกิมกลุ่มอยู่ เสียดายผักพี่น้องเพิ่นเพิ่นเอาไปดองเนาะ
ไม่อย่าบ่นอย่าบ่นเพราะว่าสาวๆคุยไม่ได้ยิน